ทุกอย่างอาจจะ
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Forest นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงกลับมาอยู่กันบนเครื่องบินบ้านี่อีกแล้วนะครับ ก็คือเอ่อหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ แม่งเกิดวิปโยคอะไรก็ไม่รู้
หายนะ
หายนะครับทำให้เรา
หายนะ
ต้องกลับมาอยู่บนเครื่องบินบ้านี่อีกครั้งนะครับ แล้วก็กลับว่าเราจะมา re-project นะครับกันใน The Forest นะครับ
ใช
part นี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่งใหม่นะครับ
่
เราจะเริ่มทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วก็วันนี้มีสมาชิก
ใช่เออก่อร่างสร้างอาคารกันใหม่
เพิ่มเพิ่มเข้ามาหนึ่งคนนะก็คือคุณ LAZY SITTICHONK นั่นเองครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนุ่น
กำลังเข้าอยู่นะครับ
แล้วก็อยู่กับเอส
มาแล้ว
ไอ เอ็น Channel
กำลังสับสน
คนเดิมนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตก็เก็บของนิดนึงนะครับ
ยังไงครับ
เพราะว่าอันนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดกันไปตอนที่เริ่มออกหาทำเลกันดีกว่านะครับ ไป
One hour later.
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ไอ้กวาง
กวางแม่งเดินทะลุเก้าอี้มาเลยวะ เดี๋ยวผมย่างเนื้อให้กิน
ไอ้เหี้ย Spectator Mode
มีสามคนก็ย่างสามชิ้น
อันนี้มาเขาเดทหรือยังเอาเขาเดทแล้ว
อย่าลืมเติมไฟบ่อยๆนะครับไอเชื้อเชื้อไฟแบบนี้แม่งหมดไวชิบ แนะนำให้ใช้ใบไม้
โอ้ย เปิดมาก็กลางคืนเลยท่านผู้ชม
ผมบ้านรวยครับ มีแบงค์ครับผมบ้านรวย
เป็นอะไรที่
กินก่อนครับ กินครับกินก่อนครับมันสุกแล้วเดี๋ยวจะไหม้
หลอดอาหารผมยังอยู่ดีอยู่
นี่คุณคุณแอร์โฮสเตสหนุ่ม
<laughs> เป็นไง ของผมมันเท่ครับผมมันเท่
แอร์โฮสเตส
ของผมมันเท่
ที่จัง เอาคุณไม้ครับไม่ไม่กินเหรอเนี่ย
ครับผม
กด E ครับกด
อ๋อหลอ
E ครับ เป็น
อืม
เรื่องเนื้อย่างที่
ต้นตีนคนป่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
อันนี้มันก็แดกได้นะครับแต่ผมจะไม่แดก
เฮ้ย อะไรกันครับ
ย่างแบบนี้มันจะได้กระดูกไหมวะไม่รู้อะ
ถ้าถ้าเอาลงไปเลย ถ้าเอาตัวมันลงไปเลย มันจะได้กระดูก
แล้วถ้าแบบเนี้ย มันจะสุก
ถ้ากด C อ่ะมันถ้ากด C มันจะได้เนื้อ แต่ถ้าแบบกด E ลงไปเลยอ่ะมันก็จะเป็นไอ้นี่
เฮ้ยอย่ากินนะอย่ากิน อย่ามีใครเสลอกินเข้าไปเชียว มึงจะนอนไม่หลับไปอีกคืนนึงเลย
มันมันไหม้ไปแล้ว
<chuckles>
มันไหม้ไปแล้ว
มันไม่
ปล่อยมันไหม้ไปเถอะ
มันดำปืดเลย
ถือซะว่าเผาศพ ใกล้ละใกล้ละใกล้นอนได้ละ คืนแรกยังไม่น่ากลัว ใครเขาเฉาะเต็นท์วะ
คืนแรก
พรุ่งนี้ค่อย
เมื่อไหร่จะนอนได้
มันมัน
save เนาะ
ครับเนี่ย
มันจะมีแค่ตอนเช้าไว้คืนแรกอะ
อืม นอนกลางคืนยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสิบ
อืม
อืมเอาขวานจามหน้ากันเฉย
ก็มันไม่มีอะไรทำอะระหว่างเรา
มีใครสนใจ Garry's Mod บ้าง
ขึ้นมายิง เฮ้ยเดี๋ยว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 
มาว่าอะไรมาว่า Garry's Mod ปะ
ที่ใส่อยู่ที่ใส่ที่ใส่อยู่มันคืออะไรโดน
ฮะ
ที่ใส่อยู่คืออะไร
มันเป็นชุดที่เท่ไง
ไม่ไม่ไม่รองเท้า
อ๋อ
กด L อ่ะ
มันเป็นเหมือนที่ว่าเอาไว้เดินบนหิมะคราฟผิดไปคราฟธนูแต่มันได้อะไรมาก็ไม่รู้
เฮ้ย ทุกคนขวานผม enchant fire attack
<laughs> Enchant
เฮ้ยมันไม่นั่นนะเว้ยมันมันมันหมดได้นะเว้ย
enchant fire attack โอ้ว้าว
เฮ้ยนอนเออนอนจะได้แล้วนอนจะได้แล้วเหลืออีกสิ่งหนึ่งอ่ะได้แล้วกดแซดค้างนะ
แซดค้างเนาะแล้วก็ยืนนิ่งๆ
แล้วก็ยืนนิ่งๆฮึบ
โอเค
One hour later.
ครับง่ายแต่ฟันต้นไม้ไอ้เล็กๆนี่มาไว้บ้างก็ดีนะได้ใบไม้นะ
มันจะได้ใบไม้ เดินฟันตลอดอะ
ไอ้นี่มันทางไปเนี่ยนะนี่ไงจริงๆก็ทะเลเฮ้ยมัน
เรือเลยนี่
ตรง
ไปเรือเลย ไปเรือเลย ไปเรือเลย
เจอเรือแล้วครับ
ไปเรือ ไปเรือแล้วเดี๋ยวไปตรงกลางเว้ย เราจะไปเอาชิ้นส่วน ชิ้นส่วนปืนอันแรกเลย
น้ำอาหารเต็มแล้วเดี๋ย
นี่
อ่ะอ่ะปึ๊บปั๊บแล้วก็เก็บไอ้กล่องนมเก็บตังค์เก็บทุกอย่างอะกด E ไม่ให้หมดอะจังหวะเนี้ยแล้วก็เจอไอ้รูปไอ้ตัวหลายๆขา
มันมันมันคืออะไร มันคือบอสเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่มันคือมันคือ mini boss
โอ้คนป่ากลายพันธุ์
บอสบอสใหญ่ของเกมนี้มันอยู่ที่ห้องแลบ
มีห้องแลบด้วย
เป็นลูกเป็นลูกของไอ้ด็อกเตอร์ที่มันจับตัวลูกเรามาเว้ยมันกลายพันธุ์คือเนื้อหานี้มี spoil นะครับเดี๋ยวผมจะเออเดี๋ยวนะเฮ้ยกูไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยเว้ยมึงเห็นหัวคนในชามนี้ไหม
อือฮึ
เห็นแล้วเห็นเห็นตั้งนานแล้ว
ไม่เคยสังเกตเลยเว้ยเล่นมาสามสี่ครั้งไม่เคยสังเกตเลยหัวคนตรงนี้
อ้าวตรงนี้มีเตียงนอนได้ด้วยสุดยอด
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ save ไว้ก่อนก็ดีนะการเหนียวไว้
ใช่ใช่ เรา save ตรงนี้ก็ได้ พอเราจะวิ่งมาถึง
นะ เนื้อเนื้อหานี้มี spoil นะครับท่านผู้ชมใครไม่อยากโดน spoil เนื้อเรื่องนี้ก็สามารถข้ามไปได้นะครับ
ไป
ก็
เราตายก็จะได้มาเกิดบนเรือ
ก็ก็ก็คือนะครับผมเราอ่ะเครื่องบินตกเพราะว่าโดนคลื่นแม่เหล็กของห้องแลบนะครับผมคือเหตุการณ์มันเกิดเพราะว่าเอ่อด็อกเตอร์ไอ้พวกทีมวิจัยอะครับมันทำการวิจัยเรื่องการชุบชีวิตแล้วก็คือมันเอาคนมาชุบชีวิตแต่ว่ากลายพันธุ์นะครับผมแล้วก็มันทำลายห้องแลบแล้วคือ
อ๋อ
ลูกด็อกเตอร์อ่ะเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วมันซวยมันโดนด้วยมันมันตายแล้วก็ด็อกเตอร์คนนั้นอ่ะมันปล่อยมันปล่อยเป็นเป็นคลื่นรบกวนอ่ะทำให้เครื่องบินเราตกแล้วก็จับลูกเราไปเพราะว่าไอ้เครื่องนั้นอ่ะมันจำเป็นต้องใช้คนเป็นๆในการจะโอนเหมือนโอนถ่ายชีวิตให้กันแบบนี้ครับก็ประมาณนั้นแล้วเราก็เราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆจุดจบของเกมนี้คือการไปฆ่าลูกของไอ้ด็อกเตอร์ดองมองเท่ง
โอเค
นี่ครับทุกคนทุกคน
ไม่รอด
เร็ว มาเร็ว
อ้าว
แป๊บนึง
คุณสิรินัทรอดใช่ไหมโอเค
ยังไม่ไปอ่ะ
นี่นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ เอ่อ เอาชิ้นส่วนทำปืนนั่นเอง นะครับ ให้ทุกคนหยิบมันขึ้นมา นี่มัน flare ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกำลังไปกำลังไปแฟร์
นี่มันใช่ไดนาไมต์ป่ะ
แฟร์
เอ้า เอามันไม่ใช่ไดนาไมต์เหรอ
แฟร์ไม่ใช่ไดนาไมต์
แล้วให้ไปเก็บทำไมเนี่ย
ไดนาไมต์มันอยู่อีกฐานนึงก็ได้นาฬิกามาแล้วนี่แถววงจรก็มี
โอ้
ก็จุดไม่ได้ แล้วก็ทำไมไม่บอกตั้งนานว่ามันคือ
นาฬิกา
flare เราก็จะได้ไปเอาที่ทำเลเดิมเราสร้างบ้าน
<laughs>
เราเสียเวลามาทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้ ไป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 
เอ้าก็มีนาฬิกาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ย
มีนาฬิกาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบนาทีแล้วนะ
อะไรคลิปอะ
เออ ครึ่งชั่วโมงแล้วเลยแหละ เราตัดอัดไปแล้วเปิดไปแล้ว
โอ้โห
เออ
ตัดยับยับ
เราควรจบไปเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับผมอะนะ
อืม ผมก็จะจบคลิปไว้ด้วยแต่เพียงเท่านี้
ไหนครับ
โอเค
ตรงนี้ใช่ไหม
โอเคครับผม
อ่าเอาเป็นว่าวันนี้ก็มาถึงจุดหมายที่เราจะมาเอา
ก็คือ
พวกเอ่อ
อุปกรณ์ปืน
อุปกรณ์ทำปืนนะครับผมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
มันใช้นาฬิกากับอะไรนะ
นาฬิกาขวด เทป แผงวงจร
เอาเอามานี่เอาเอานาฬิกามานี่
เดี๋ยวดูให้ รอห้านาที ขวด
ไม่ไม่ไม่เอานาฬิกามาเลย
นาฬิกา
นาฬิกา
ใช้เศษเงิน จะได้แล้วนะ
เอานาฬิกา
เทป ได้ละ
ทำเลยบึ้มแม่งเลยหลบ
ไกล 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 ไกล
อุ้ย
โอ้โหคุณนึกว่าหิน
โอ้โหวิ่งเลย
นี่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 เห็นไหม
ดวงจันทร์
โอเคโอเคได้นาฬิกาคืนด้วยมั้งเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้
นี่ไงได้ได้กูได้กูได้
<laughs> อ๋อได้เหรอ เออ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ทำอย่างอื่น
นาฬิกาขวด
นี่นะครับ
เทป
เราก็ได้มาละ
แผงวงจร
ก็ยังเหลืออีก
ใช่อะไรบ้าง
มันยังขาดอีกทั้งหมดกี่อันนี่ เออเรา
ผมผมมีปืนอะผมมีปืนอยู่ในตัว
อ่าใช่ใช่ อันนี้จะเป็นด้าม ตอนนี้มันจะเป็นด้าม เราต้องหาของอีกทั้งหมดเจ็ดอย่าง
อ๋อ
ก็คือหาอีกเจ็ดที่ ซึ่งผมรู้หมดว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก็ part หน้าเราก็ทำบ้านกันก่อน แล้วก็บ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกผจญภัยทำปืน ทำอะไรอย่างงี้
โอ้โหเสียง
มามามาช่วยกันขุดมา
ทำไมเสียงมันห่วยแตกอย่างนั้น
มาช่วยขุดลงไปมามามา ครับผมเจอกันใหม่
โอเค
เองกันเหรอฮะ
คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับ
บ้ากันเหรอ
ไปแล้ว
ครับ โอเคครับ
บายบายท่านผู้ชม
คลิปนี้ก็ต้อง ขอพักผ่อนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอคลิปหน้า
โอเคฮะ
บ๊ายบายจ้า
ท่านผู้ชม